โอเคก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านอีกหนึ่งครั้งเข้าสู่รายการแสงแค่ผมเป็นชื่อว่า Stardew Valley หนึ่งครั้งนะผมกับเซฟหลักของเราซึ่งวันนี้เราก็ อืม Parrot Egg เหรอ มันจะไม่ได้ใช้แล้วมั้งเหมือนได้แค่ปั๊มตังอะแต่เราไม่แต่เราตังเยอะแล้วเนาะเออเราวันดีลูกๆถอดโน่ โอ้โหไอ้นี่เต็มเลยว่ะ ไม่เล่นเซฟหลักนานแปลกๆกันแฮะช่วงนี้เล่นแต่ไอ้นี่ใช่ปะเล่นแต่แบบเออทำคลิป short แล้วก็เล่นแต่แบบอ่าเซฟไลฟ์เนาะมาเดี๋ยวนี้เราอ่าเอาของไปทำกันดีกว่าคุณไอเนี้ย Golden Animal R Golden Animal Cracker เนี่ยมันสามารถเอาไปใส่บ่อปลาได้ด้วยเว้ยคุณเออทำให้ปลาเนี่ยให้ของคูณสอง หย่อนแม่งเลยกลายเป็นสีทองครับเนาะ เจ๋งป่ะเออเจ๋งว่ะ ไม่มีใครบอกว่าเจ๋งผมบอกว่าเจ๋งเองก็ได้เจ๋ง ไปเอาของเก็บก่อนแล้วกันครับผมตอนนี้ มีกิมีอีเวนต์อะไรทิ้งไว้นะลืมเลยเนี่ยฉีชิปเฟสคุกอ่า my god ตกปลายี่สิบตัวอืม วันนี้ตกปลาก็ได้ การตกปลาคงไม่ยากขนาดนั้นหรอกมั้งหรือเปล่า โอเคก็เดี๋ยวขอเก็บของเข้าไปก่อนละกันนะครับ Basilisk Pal เอาอีกแล้วเหรอวะ ได้ basilisk โคตรบ่อยเลยอะ คือตอนนี้ทุกอย่างคือแบบเมียเหมือนอย่างละหนึ่งอะเออแต่ผมว่าของที่ดีสุดน่าจะเป็น Fairy Box ว่ะ มันตีมันฮิวเลือดในการต่อสู้อะคุณ หรือไม่ก็ Ice Rod อะผมขอลองอีกสักรอบหนึ่งได้ปะ มันคงไม่เกินใจหรอกปะวะ มาเก็บของให้เรียบร้อยนะครับ ไปลองดูกันว่าจะเกินใจหรือเปล่าเนาะ คำว่าเกินใจเป็นยังไงเดี๋ยวรู้เลย ขั้นแรกหยิบไอ้สิ่งนั้นขึ้นมาครับ ไอ้สามอันไอ้นั่นอยู่ไหนวะ เอาไว้ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่เจอแล้ว มาดูกันครับว่าจะเกินใจหรือเปล่าเออกับกล่องนี้เนาะเลเวลห้ามันมีจริงเหรอวะคุณทำไมมันยากขนาดนี้วะรอบสุดท้ายแล้วไม่ได้ผมไม่เอาแล้วนะมันแบบมันใช้เวลาชีวิตเยอะเกินไปอ่ะไม่ทำแล้วปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวผมค่อยไปเพิ่มเครื่องไอ้เครื่องสุ่มนี้ใหม่ แค่นี้ก็คือเสียเวลาชีวิตจัดแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่า วันนี้มีแผนต้องตกปลาด้วยนี่ใช่ไหมโอเค ไปขั้นแรกขอไปตกปลาก่อนเลยแล้วกันทำอาหารเดี๋ยวไว้ก่อนเอาตกปลาก่อนเอาเบ็ดมา มา let's go ต้องตกปลาแถวไหนนะ โซน น่าจะโซนโซนในเมืองมั้งแต่เดี๋ยวขอขั้นแรกแป๊บนึงขอทำอันนี้ก่อน ทำอาหารเหรอ รู้สึกว่า เราน่าจะทำสิ่งนั้นได้นะ คุณฉี่น่าจะยอมรับได้อยู่ อ่ากาแฟครับ ไอ้ยา กาแฟหรือแกฟ้า แปดร้อยสามสิบสามอันใช้หนึ่งร้อย น่าจะหนึ่งแสนน่ะหนึ่งแสนจีเท่าไหร่วะ ลองดูแล้วกันหรือไม่เอาบอกกาแฟ สี่ร้อยห้าสิบ ร้อยอันหมื่นต้องสองร้อยอันปะ เดี๋ยวนะ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดสิบอัน สี่พันห้า สิบอัน สี่พันห้า อ๋อไม่ต้องก็ได้นี่หว่าเราเอาเมาส์ชี้เลย เก้าหมื่น ครับ แจ่ม อีกเท่าไหร่วะ อีก เก้าพัน เก้าหมื่นเก้าพัน อีกห้าแก้ว very good โอ้โห ฉลาดจริงๆเลยพวกผมนี่มันใช้ได้เลยเนี่ย ชมตัวเองตัวนี้ไม่มีคนได้ชม โอเค หมอบอกว่าเก็บตังค์ไปพันหนึ่งครับ หืม อากาศสดชื่นหรือเปล่า อืม เทบิตอีฟว่ะ น่าสนใจแฮะ วันไหนอะ วันนี้เหรอ พรุ่งนี้แฮะ หรืออ่านดีๆ โอเค มาเราขายครับ ขาย อ่า กล่องอยู่นี่ โยน นี่ลงไป พรุ่งนี้ก็แค่รอนะครับ ส่วนในเครื่องนี้ก็ อุ้ยตกใจเสียงป่ะ มา เดี๋ยวเราไปตกปลากันในวันนี้ อาจจะใช้เวลาตกปลาสักระยะเวลาหนึ่งเลยเนาะ ซึ่งถ้าเกิดคลิปนี้นานหรือสั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ เดี๋ยวอ๋อเสียงตกเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่ามันดังยังไม่ชอบเสียงฟ้าเลยไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ วันนี้ไอ้นี่นี่นะ กินไปพี่ วันนี้วันศุกร์เดี๋ยวขอแวะไปดูด้านล่างแป๊บนึงว่ามีอะไรแจ่มๆหรือเปล่า อย่างเงี้ย ไหนดูซิ ไอ้ wooden floor what the fuck มาจากไหนอะ โอ้โห ฟ้าผ่าลงอันนี้เหรอ กูถามจริง มันยังกูสาผ่าลงอีกเหรอวะ อุ้ย น้ำยางเพียบเลยครับ ผมอยากได้มอสแล้วอะผมอยากทำไอ้เครื่องเนี้ยแล้วอะไอ้เครื่องได้รับบัฟอะมันขาดมอสเยอะมากเลยอะ อืม รับไปงั้นๆนะฮะมันไม่รู้รับทำไม ไปเดี๋ยวเราไปตกปลาไปดูร้านป้าหมูก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปตกปลากัน ว่าไงพวกนายอยากได้อีกไหม ตอนนี้เราเริ่มสร้างครอบครัวแล้ว อือฮึ นี่อะไรเจ๋งๆขายปะไม่มีแฮะ รอปลุกเพื่อดูหนาวใจจะขาดแล้วเนี่ย ป้าหมูมีอะไรขายปะครับป้าหมูบอกว่า มีรูปมีรูปแฟนเองขายเอาปะล่ะไม่ไม่เอาอ่ะลูกมีอย่างอื่นไหม ไม่มีโถป้าหมู ป้าตกปลาในเมืองเนี่ยเฮ้ยเสร็จพอดีเลย ตอนนี้คือเหมือนปั๊มปั๊มหินอะเออ หินใช้เหลือเฟือมากครับแจ่ม ตกปลาก็ ไม่น่านานหรือเปล่าแต่ว่าต้องไปเก็บขิงด้วยเนี่ยนะอืมไม่ชอบเก็บขิงเลยอ่ะ มันหาไม่ค่อยเจอไม่ใช่อะไรหรอก แต่อยากเข้าร่วมเทศกาลด้วยอ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวคลิปนี้เอาให้ได้เทศกาลด้วยละกันทุกคนแต่เดี๋ยวขอเวลาตกปลาแป๊บประมาณนี้ละกันเนาะ Let's go โอ้โห กว่าจะตกเสร็จบอกเลยเหนื่อย เหนื่อย โคตรนานนะกว่าจะตกเสร็จนะคุณคือแบบตกจน tackle แตกอ่ะ เออ ได้แล้วยี่สิบตัว อือหือโอเคพรุ่งนี้ได้ไปเทศกาลจะสบายใจ อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ อยู่ๆของก็เด้งออกมา ไอ้บ้า ผีเหรอ ไม่มั้ง ขอเก็บของหน่อยครับ พวกปลาที่ได้มานี่ต้องเก็บไหมเนี่ย เยอะมากเลยนะ โอ้คือแบบอะไรต่อมีอะไรเต็มหมดเลยอะ เอาเก็บเท่าที่เก็บแล้วกันเนาะ อันไหนเยอะเกินก็ไม่เก็บ เดี๋ยวเก็บหมดเลยดีวะ เก็บหมดก็ไม่เร็ว ไข่ปลาล่ะ ไข่ปลาเก็บปะ เป็นคอลเลกชันไหมเออ เก็บไว้เป็นคอลเลกชันแล้วกันนะผม อันนี้เหยื่อ อันนี้เฉด อันนี้เหยื่อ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  เก็บเหยื่อหน่อย อันนี้เหยื่อใช่ไหม magnet ยังใช้อยู่ โอเค อันนี้ปลาเชด อ่าฮะ ได้ pearl ใหม่ก้อนหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็น Ancient Draw ด้วย อันนี้ของดี เก็บไว้ไม่เสียหาย pearl เก็บได้ Animal Cracker นี่เดี๋ยวไปใส่ลงบ่อปลาจบๆไป โอเค เหลืออะไรทำบ้างเนี่ย โอ้โห สบายใจละ ชีวิตมีความสุข เฮ้ย กดผิด กดลงไปแล้ว ทำไมฟ้ามันถึงผ่าลงวะในเมื่อเรามีสายล่อฟ้าเยอะแยะแล้วนะ ทำไมอะสายล่อฟ้าเต็มหรอหรือไง โอ้โห ลืมกินนี่เลยนะ มีคนบอก มีคนมาขิงผมด้วยคุณ ผมกำหมัดจัดอะพี่รู้เปล่าครับว่า คนอื่นๆเขาอะเวลาเขาเก็บ ยางไม้กันอะเขาเก็บจากอาที่ไอ้ให้เขาเก็บมอสจากที่ทำยางไม้ได้ แต่พี่ทำไม่ได้เพราะพี่เหลือแต่ตอโอ้ผมโคตรกำหมัดเลยเออจริงของมันอะ ผมเก็บไม่ได้ครับทุกคน เพราะอะไรเพราะว่าผมเหลือแต่ตอครับ อืมใช่ แต่ฉันสบายตากว่านะเฟ้ย <laughs> เสียใจว่ะ ไม่ได้จริงครับ ไม่ได้จริง หรือถ้าเกิดได้ก็ต้องลองเอาเคียวมาลองดูอะลองดูป่ะ ไม่มี มันไม่ใช่ตอไม้แล้วคุณ มันเปลี่ยนไปดูดิ ไม่ เออ ไม่ได้จริง ไม่ได้จริง เออ ยอมก็ได้วะ ไม่เงย ขอร้องอย่าขิงเรื่องนี้ เจ็บปวดว่ะ เฮ้ย อืม ทำงานแข็งจัด อันนี้เราเคลียร์ฟาร์มนิดนึงนะ เพราะฟาร์มเราตอนนี้คือแบบ เลอะเทอะสุดๆเลยอ่ะ อืม คือเลอะสุดจะเลอะได้แล้วอ่ะ เคลียร์ซะหน่อย เคลียร์ซะหน่อย เดี๋ยววันนี้ได้เทศกาลอย่างสบายใจเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าฟังกันดีกว่า ไปเข้าเทศกาลกันเนาะ Village Eve จัดช่วงกลางคืนมั้ง เฮ้ย ก่อนนอนผมได้เปิดถังขยะเล่นผมเจอสิ่งนี้ว่ะ หลังจากทำ quest board เสร็จอ่ะ มันได้ pie ticket ด้วยคุณ เจ๋ง เอาเรื่อง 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 เปิดขยะต่อแป๊บ โอเค ผ่าน quest คุณฉี่แล้วครับ แล้วก็ได้ตังค์มาแสนหนึ่งจากการขายกาแฟเนาะ ก็ถูกแล้ว มา วันที่ยี่สิบเจ็ดฤดูมันไปร่วงปีที่เจ็ดครับ เลขสวยนะ เจ็ดเจ็ดเนี่ย โอเค วันนี้เทศกาลนะผมเริ่มอ๋อได้ตังค์ด้วยลืม อันนี้เกาะขิงต้องไปเก็บวัตถุดิบ ต้องไปปะ ผมว่าผมควรไปปะ ถ้าไปมันก็ดีอ่ะ อู้ White Essence สิบอันเลยเหรอ แล้วก็ลาวาอิวคูณสี่ว่ะ มันไม่ได้ได้สองอันนะ มันได้สี่อันเลยหูยรวยว่ะ ของดีของดีเนี่ย ว่าไม่ได้ของดีจริงว่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวนี้เราค่อยคุยกับน้องๆเลยนะครับผม ลูกหัวน้องๆหน่อย เดี๋ยวหาว่าเราไม่ค่อยดูแลน้องๆ เอ๊ะว่าแต่ ไก่ขยายพันธุ์ยังวะ เรียบร้อยนี่ไง ชื่อแฟกไปเลยละกัน เจ้าไก่ทองตัวใหม่ของเรานะผม โอเค ไก่ทองตัวใหม่เกือบเนิร์ดแล้วรออะไรครับ ต่อไปก็ ไหนไก่ทองวะ เอาเจ้านี่นะครับผม ไอ โอ อยู่มายี่สิบสี่เดือนแล้ว เสียดายน้องว่ะ นี่ตอนไหนอยู่มาน้อยๆปะเปลี่ยนไก่แบบไก่ไก่ฟ้าหมด นี่ไงตัวหนึ่งงอกพร้อมกันชื่อป้าป้า น่ารัก เจ้าไก่สีทอง ผมจะเปลี่ยนให้ให้ไก่เป็นสีทองให้หมดไปเลยแล้วกันนะฮะ เพิ่มความอลังการ ฟาร์มจะได้แข็งแรง โอเค สั่งฟักครับ แล้วก็ อันนี้ด้วย คอกหนึ่งมาได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวใช่ไหม สิบสองตัว สมมติว่าถ้าเกิดเราจะย้ายคอกให้น้องเชน คอกหนึ่งได้สิบสองตัว แปลว่า ไม่ซ้ายก็ขวามีคอกหนึ่งเต็มไปแล้ว ถ้างั้นเราก็ทำการเอา เอาไก่ดำหรือไก่ไก่ธรรมดาออกแล้วกัน เอาไก่ธรรมดาออกหนึ่งตัว ไอ โอ บ๊ายบายลูก ส่วนข้อขวาก็เอาเป็ดเรามีหนึ่งสองสาม สามตัวเหรอ ไดโนเสาร์ก็สาม อืม ไม่ค่อย balance เลยฮะ ไดโนเสาร์สี่ ไดโนเสาร์แต่อายุน้อยสุด นี่เจ้านี้เจ้ากิโล บ๊ายบายนะกิโล โอเค แล้วก็ให้น้องๆ เพาะพันธุ์อย่างเลือดเย็น อ่า ได้แล้ว ไป ที่เหลือแค่มาคุยกับเจ้าหมู ซึ่งว่าเขาคุยเจ้าหมูนานแล้ว มีคนบอกให้ผมมาคุยได้เลยครับ ผมจะ ปฏิบัติเจ้าหมูอย่างดี เจ้าหมูทุกตัวเป็นไงบ้างอาการ เอาลูบหัวหน่อยทุกตัวอะไรอ่ะ มีหนอนนะแต่ไม่ได้ไม่ได้พกอันนี้มาว่ะ ไม่ได้พกไอ้จอบมา สวัสดีทุกตัวครับ สบายดีไหมทุกตัว ขอบคุณที่หาของให้เราตลอดนะ พวกนายคือส่วนสำคัญในการหารายได้ของเราเลยแหละ โอ้ยขอออกหน่อยออกไปได้เออ <laughs> มันดันตัวตัวดันผมอะ เป็นไงมั่งนกกระจอกเทศทั้งหลายสวัสดีครับ ว้าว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  อันนี้คือฟาร์มนกกระจอกเทศที่เราทำไว้นะทุกคนใหญ่ปะอลังการปะของดี อ่าทำไมเครื่องเรามีอันเดียวเหรอวะเครื่องฟักไข่นกกระจอกเทศเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเต็มฟาร์มเนี่ยฮะ เครื่องฟักไข่นกกระจอกเทศใช้อะไรครับ Hardwood cedar charred bone โอเคไม่ทำ มันเยอะไปขี้เกียจทำโอ้ดูทั้งรู้แหละว่าเยอะ อะไรอ่ะ พื้นแตก เมื่อวานฟ้าผ่าแรงขนาดนี้เลยเหรอ เวอร์มากผ่าแรงเกิน โอเคเดี๋ยวเรารอเข้าเทศกาลแล้วกันนะทุกคนตอนนี้คือเราว่างงานแล้วนะครับเดี๋ยวไปเดินเปิดถังขยะในเมืองเล่นนะครับแล้วก็ อืม อุ้ยโอ้โหดีนะมันกระเด้งมันไม่กระเด้งออกบลูเบอร์รี่ไว้นี่เหรอได้ อันนี้เก็บนี่ field snack field snack เป็นของกินอันนี้เก็บไว้นี่อ่ะเดี๋ยวเราเอาของไปแลกตั๋วละกันเอาตั๋วไปแลกของของไปแลกตั๋วหรอวะเอาตั๋วไปแลกของนะครับผมแล้วก็รอเทศกาลนะครับไปไม่มีอะไรทำแล้วว่างๆชิวๆ let's go โอเค วันเทศกาลเข้าศูนย์กลางเมืองไม่ได้เลยโอเคครับว่าง ว่างทำไงเดียววันนี้ลงเหมืองเล่นดีกว่าไป ไปกระซวกมอนเล่นเดี๋ยวเก็บของก่อน โอ้ยสภาพน่ะโอเคได้เวลาเทศกาลแล้วทุกคนผมไปลงเหมืองเททรายมาได้ของมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้สิ่งแปลกๆมาก็คือ ticket อีกจำนวนสามอันซึ่งไม่ก็ซ้ำหมดเลยโอเคขอบคุณครับไปเริ่มเทศกาลกันเลยดีกว่าคุณ ไหนดูซิมีคำพูดใหม่ๆแปลกๆไหมเอ้ยมีนี่นา อืมเขาอยากเข้าไปในไอ้นี่นะผม แต่เขากลัวนะครับมีอะไรแปลกๆบ้างไหมอ่ะมี gravestone มี rare crow เก็บไปเพิ่มกันแล้วกันเนาะ อืม jack-o'-lantern เอาไปสักห้าตัวเอาหมดเลยแล้วกันซื้อหมดเลย โอเคประมาณนี้แล้วกัน อย่าเข้าไปใกล้มันมากนะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเนาะคำพูดทุกอย่างคล้ายๆเดิมหมดเลยครับมีอะไรแปลกๆไปไหม อืม เทศกาลฮาโลวีนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่เป็นพิเศษ เห็นเขาบอกว่ามีบางอย่างใหม่ก็คือเขาเปลี่ยน เปลี่ยนเมสเหรอ ไม่เห็นเปลี่ยนเลยนี่ก็เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ ก็ตามทางนี้โอ้มีลีโอแฮะแล้วก็มีลูกชายลูกสาวของเรา อันนี้บาบายาก้าโอเคทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ลีโอเป็นไงบ้างเทศกาลสนุกไหม ลีโอไม่กระพริบตาเลยนะผมหลังจากที่จอนี้นะผมหลังจากเจ็บจ้องจอนี้นะผมอ่าหลอนแล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนนี่ ทุกอย่างโอเค ทุกอย่างล้วนเหมือนเดิมโอ้นึกว่าเทศกาลนี้จะมีอะไรใหม่นะฮะไม่มีไม่มีทุกคน ใครที่ไม่เคยดูเทศกาลนี้ก็เดินตามผมมาผมจะพาไปรับของรางวัลกันนี่เดินนี้มาทะลุนี่ นี่นี่ก็นี่อ้อมเข้านี่นะผม เราจะเจอถ้ำเดินออกขวา แล้วก็เดินลงมานี่เฮ้ยมีนี่มีไปต่อนี่ นี่ก็ได้พับขินนะผมมีไปต่อด้วยนี่อะไรอ่ะ ต้องการไปสเก็ตชาวเอาหรือเปล่าเอาไปดิ อ้าว อ๋อคือพาทางมาทางออก อ๋อแค่นี้เหรอ โอ้ ช็อตเอาอ่ะโอเคเข้าใจแล้วเจ๋งเจ๋งมีอีกป่ะมีอีกป่ะ มีทางให้ออกง่ายขึ้นเว้ยเฮ้ยเออดีเว้ยดีเว้ย มีอื่นอีกไหมอ่ะอย่างอื่นที่น่าสนใจอ่ะมีป่ะไม่น่ามีแน่เลยว่ะ มีทางออกที่ดีขึ้นนะครับอืม ที่เหลือก็เหมือนเดิมไม่เหลือเพิ่มเติมละ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันอีฉันกลัวจังเลยอ่าโอเคก็เรากลับกันดีกว่าทุกคนนึกว่าจะมีเทศกาลอะไรแจ่มๆอะไรใหม่ๆเนอะไม่มีไม่มีมาครับพักผ่อน สนุกแฮะ แล้วก็เอาอันนี้มาวางไว้เป็นเทศกาล มันจะเน่าเร็วๆนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ป่ะ นอนพรุ่งนี้ก็วันที่แปดวันสุดท้ายแห่งฤดูใบไม้ร่วงเนาะป่ะครับ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเข้าฤดูหนาวเนาะโอเคก็ประมาณนี้ในการคลิปนี้ขอบคุณทุกคนเลยครับผมที่รับชมครับติดตามในครั้งหน้าสำหรับผมนายบริษัทเกมมีชื่อว่า Stardew Valley นะผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะผมมาดูกันว่าฤดูหนาวในครั้งหน้าเนี่ยที่กำลังจะมาถึงกันจะมีอะไรแจ่มๆรอเราอยู่นะผมเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะผมแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับบ๊ายบายครับก็จากกันไปก็ฝากช่องทางติดตามอื่นด้วยนะผมว่าจะเป็นทาง Twitter ทาง Twitch ที วี ทาง TikTok ทางแฟนเพจ Facebook นะผมก็ทุกชื่อใช้ชื่อเดียวกันเลยคือ Stagflation ที วี นะผมจะไปทั่วบ๊ายบายครับ